ในรอยทราย โดยอาริตา บทที่สิบเอ็ด งานของเขาคือสิ่งที่หล่อนจะไม่เข้าไปก้าวก่าย เพราะความลืมตัว บวกกับความห่วงใยมากมาย ทำให้หล่อนได้แสดงออกไปเหมือนจะก้าวล้ำไปถึงชีวิตการงานของเขา ชายชาติทหาร ผู้เคารพต่อระเบียบวินัย ราชการลับหล่อนทำความเข้าใจมาเพียงพอแต่แรกที่เขาเลือกจะเรียนทหาร เลือกจะรับราชการทหาร เลือกจะสวมใส่เครื่องแบบทหารตามที่เขาได้ใฝ่ฝัน หล่อนเข้าใจในความเป็นเขา แต่อยากให้เขารู้ว่าหล่อนคิดอย่างไร วิมห่วง หล่อนเคยถามตัวเองว่ามันคือความรักด้วยหรือไม่ แล้วก็บอกตัวเองว่าน่าจะใช่ เพราะหล่อนไม่มีใครให้คบหาหากจะหมายถึงเพศตรงข้าม มีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นเสมอมา จากเพื่อนจากวัยเยาว์ถึงวัยหนุ่มสาว เป็นความผูกพันคุ้นเคย เหมือนขาดกันไม่ได้อย่างนั้น เพื่อนหล่อนที่มีแฟนยังยอมรับว่าสนิทกันไม่ได้มากเท่าหล่อนกับทิวา ไม่มีความหวงแหนนอกจากความห่วงใยให้กันและกันตอนนี้หล่อนแค่ถามทิวาว่าเขาจะอยู่ได้ถึงวันไหน หล่อนจะต้องการอะไรมากไปกว่านั้นอีก ได้อยู่ใกล้ๆนั่งคุยกัน นั่งฟังเพลงด้วยกันเงียบๆแต่อบอุ่น ไม่รู้ว่านี่คือความรักหรือไม่ มันคือความผูกพันต่อกันมากกว่า วิมาลาเคยได้ยินหลายคนพูดว่า หากไม่มีความรักคนสองคนจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นานทิวาไม่ใช่คนช่างพูด เขาสุภาพ เอาแต่ยิ้ม นุ่มนวลไม่ต่อปากต่อคำ ไม่ใช่คนยียวนกวนประสาท ขณะที่วิมาลายอมรับว่า หล่อนพูดมาก แต่เขาก็บอกว่าชอบฟังหล่อนพูด แต่หล่อนก็ต้องการให้เขาพูดมากกว่านี้สักหน่อย พี่มีของฝากวิมด้วยนะ อะไรคะ หลับตาก่อนแล้วพี่จะให้ หล่อนทำตามเขาบอกหลับตาลง ก่อนจะรู้สึกว่าเขาจับมือหล่อนแบออก แล้ววางอะไรบางอย่างลงมา นุ่มๆ มีขน มีน้ำหนัก หล่อนลืมตาทันทีทั้งที่เขายังไม่ได้บอก เสียงเขาเอ่ยแกมหัวเราะ ขี้โกง ลูกหมา สีขาวทั้งตัว แต่หน้ามีสีดำ ตรงตา เห็นไหมว่าหน้าตามันแปลกไหม มันไม่เหมือนหมา หล่อนยกขึ้นดูตัวกระจ้อยร่อย เหมือนเพิ่งเกิดได้ไม่กี่วัน เขารู้ว่าหล่อนชอบหมา วิมนึกออกแล้วว่าหน้าตามันเหมือนอะไร หล่อนเพ่งพิศสักพักก็ร้องออกมา มันเหมือนแพนด้า เขาพยักหน้ารับ พี่ถึงเอามาฝากวิมไว้ แวะไปบ้านเพื่อนก่อนจะมา ลูกหมาเขาออกมาแปดตัว แปดตัว ใช่ หน้าตาแบบนี้เหมือนกันหมด พี่ขอเข้ามาตัวหนึ่งเอามาฝากวิม ที่จริงมันยังเล็กมาก ยังไม่เลิกนมเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววิมประคบประหงมต่อเอง ตั้งชื่อมันก่อนดีกว่า วิมจะให้ชื่อแพนด้าด็อกนะคะ หล่อนได้ของฝากที่พึงพอใจ หล่อนเป็นคนรักสัตว์ หมาได้ แมวได้หมด และเหมือนเขารู้ใจ นึกว่าจะตั้งชื่อใกล้ๆเจ้าแพนด้าสองตัวที่ถูกส่งมาเมืองไทย คำเอ้ย คำอ้าย งั้นให้ชื่อคำเอื้อยดีไหมคะ เดี๋ยวดูก่อน ตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียจ้ะ ชื่อคำเอื้อยก็เข้าท่านะคะ คำเอื้อยเอ้ย มาอยู่กับแม่วิมนะ วิม เดี๋ยวนี้เป็นแม่ของหมาแล้วหรือ นะ พี่ทิวาจะว่าวิมเป็นหมาใช่ไหม พี่ไม่เป็นพ่อหมาด้วยนะเออ วิมาลาทำหน้าคว่ำใส่ อ๋อ แค่นี้ก็รับไม่ได้ใช่ไหมคะ จะต้องให้วิงวอนขอมากกว่านี้หรือไงถึงจะยอม เล่นตัวจริงนะ คอยดูสิ วิมจะหาแฟนใหม่ จะหาใครได้ วิมาลาตาลุกเล็กน้อย เขาเรียกหมิ่นประมาทนะคะ เขายอมรับด้วยการผงกหัวยิ้มยิ้ม วิมาลาเลยสะบัดหนีโดยพาเจ้าตัวน้อยชื่อคำเอื้อยไปด้วย วิมไม่อยากพูดด้วยแล้ว ต่อไปนี้จะคุยกับคำเอื้อยน่าจะพอ คุยกับหมารู้เรื่องนี่ พี่คิดว่าคงจะต้องหาแฟนใหม่เหมือนกัน วิมาลาหมุนตัวกลับมาทำตาจ้าๆ ลองหาสิ จะรู้ได้ไงว่าพี่หาหรือไม่หา เอ๊ะ จะบอกใบ้ให้วิมรู้หรือไงคะว่า ตอนไปชายแดนน่ะมีเวลาว่าง แล้วไม่เปิดโทรศัพท์ด้วยการไปจีบสาวอื่น จีบตลอดเลยล่ะ ลูกสาวชาวบ้านแถวตะเข็บชายแดน สวยซะไม่มี แน่ ยังไปว่าเขาอีก เพราะหล่อนรู้ทัน พี่จะเอาเวลาที่ไหนไปสำหรับเรื่องแบบนั้นกันเล่า วิมเอ้ย ภาระหน้าที่มีมากมายนัก บ้านเมืองทางนี้อาจจะสุขสงบร่มเย็นดี แต่แถวตะเข็บชายแดนไม่ใช่หรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นแถบเหนือ อีสาน หรือทางใต้ ไฟยังคุกรุ่น หล่อนมีสีหน้าสลดลง พี่ทิวา วิมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะคะ พี่รู้ แล้วพี่ก็ไม่เอาเรื่องนี้มาทำให้วิมเครียดด้วย พี่ทิวาเครียดหรือเปล่าคะ เขาส่ายหน้า เขาไม่ได้เครียด เขาเพียงแต่ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดเท่านั้น ภาระหน้าที่จริงๆ วิมาลาเดินกลับมาอีกหน ยังจำเพลงนั้นได้ไหมคะ พี่ทิวา เพลงอะไร เพลงที่มาจากพระราชนิพนธ์คำร้องนะคะ มโนมอบพระผู้เสวยสวรรค์ แขนมอบถวายทรงทันเทิดล่า ดวงใจมอบเมียขวัญและแม่ เกียรติศักดิ์รักข้ามอบไว้แก่ตัว เขาหัวเราะ ยามที่ทำแบบนี้ทำให้ดวงหน้าที่ดูเข้มบึกบึน และผมตัดสั้นเกือบจะเกรียน ดูยิ่งบ่งบอกความเป็นลูกผู้ชาย กล้าหาญทรนง หยิ่งลำพอง แต่ไม่ยโส หล่อนมองเขาเต็มตา ความรู้สึกผูกพัน ศรัทธา หลายอย่างประสานกันแน่นหนักอยู่ในหัวใจ และฉุกคิดขึ้นมาชั่วแวบ ตอนที่เขาดึงหล่อนไปกอดอีกหน นี่คือคนรักกันหรือเปล่า หรือไม่รักแต่ผูกพันกันชอบพอกัน มีอะไรติดค้างใจนัก ไม่มีแม่มานานแล้ว เมียก็ยังไม่มี ไปนั่งทำยิ้มตาหวานตาปลอยเข้าหน่อย ครั้นจะได้แยะ เมียน่ะหาไม่ยากหรอกวิม แล้วยากตรงไหนล่ะคะ เมียขวัญน่ะหายากนะ แล้วพี่ก็มีแต่วิม หล่อนย่นจมูก วิมจะเป็นเมียขวัญหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่ทิวาเคยได้ยินเรื่องแม่พระไหม แม่พระเพลิงละสิ เขารู้ทันเสียอีก มีแล้วอบอุ่นดีนะคะ ขอบอก เขาโอบหล่อนกระชับแน่นกว่าเดิม ช่างพูดนัก เสร็จราชการลับหนนี้ หากพี่รอด เขารีบเปลี่ยนคำพูดใหม่เร็วไว หลังจากเกือบพลั้งปากชวนตกใจ แต่ดูเหมือนว่าวิมาลากำลังหยอกล้อกับเจ้าตัวน้อย พี่จะจัดการเรื่องงาน ทำเรื่องลา เราแต่งงานกันดีไหม วิม แต่งงานหล่อนจะพร้อมพอหรือไม่หนอ แต่หล่อนก็ตัดบทไปว่า พี่ทิวาให้พร้อมจริงๆ ทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวก่อนก็ได้ ทิวาเองก็ไม่ได้พูดถึงราชการลับที่เขาจะต้องไปทำ แต่งานก็เหมือนเกียรติยศของชีวิต เหมือนดังบทพระราชนิพนธ์นั่น เกียรติศักดิ์รักข้ามอบไว้แก่ตัว หน้าที่ของชายชาติทหารคนหนึ่งที่พึงกระทำ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง และมันเป็นความลับที่เปิดเผยไม่ได้ด้วย นายกรตั้งใจแล้วว่าจะไปเยี่ยมคุณเตือนใจ ตอนแรกเขาจะรอให้ลูกสาวไปอีสานก่อน แต่ก็นึกร้อนใจว่าไม่น่าจะทอดเวลาออกไป เขาไม่ให้กนกทิพย์โทรไปบอกกล่าวล่วงหน้า แต่ไปพร้อมกับลูกสาวเหมือนหล่อนไปหาชายหนุ่มตามปกติ และวันนี้กนกทิพย์ก็จัดกระเป๋าเตรียมพร้อมไปต่างจังหวัดกับตะวันด้วย หล่อนเก็บของใส่กระเป๋าเดินทางขนาดเล็ก บิดาทัดทานหล่อนไม่ได้ แต่เขาก็พูดถึงความเหมาะควรกับลูกสาวอยู่เหมือนกัน หากยังไม่พร้อมจะถึงวันที่จะอยู่ด้วยกัน จะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังบ้างนะหมูหวาน ลูกเป็นผู้หญิง ข้อครหา หรือสิ่งที่เสียหายไป ไม่มีใครเอากลับมาคืนให้ลูกได้ เพราะเขาตามใจหล่อนมามากจนหล่อนเป็นตัวของตัวเอง คิดและตัดสินใจเองอย่างเชื่อมั่น กนกทิพย์พยักหน้ารับรู้ หล่อนยอมรับว่านี่เป็นผู้ชายคนแรกที่หล่อนประกบตามติดแจ หล่อนรักเขาจริงๆ หล่อนสัญญากับบิดา หมูหวานจะแต่งงานกับเขา บิดาเหลือบตามามอง ไม่ได้พูดอะไร พาหนะคันงามของลูกสาวที่ปกติเขาไม่ได้ใช้ นั่งไม่ค่อยสะดวกเหมือนรถของเขาเอง ยิ่งบนเบาะหลังมันสู้รถของเขาไม่ได้ แต่เขาก็มารถคันนี้เพื่อไม่ให้คนบ้านนี้ไหวตัวถึงการมาของเขา มีข้อสงสัย ลาวัลย์หล่อนมาทำอะไรที่นี่ ผู้หญิงตัวร้ายจอมเจ้าเล่ห์ หล่อนเป็นคนโกง และเขาก็คิดว่าเขาควรมาเยี่ยมคุณเตือนใจด้วย ในฐานะพันธมิตรด้านการค้าต่อกันมาก่อน มาทั้งทีได้เจอคนที่ลูกสาวเล่าด้วย ยังจะเสียงเล่าลือกันเรื่องสามีหนุ่มของเธอ หมอนั่นน่าจะเชื่อถือได้แค่ไหน เขาได้ยินเรื่องราวไม่ค่อยดีมาว่า เหมือนโดนกระทำจากสามีหนุ่ม เขายังเชื่อเรื่องการกระทำด้านไสยศาสตร์อยู่บ้าง แต่กนกทิพย์ไม่ยอมเชื่อแบบเขา รถแล่นเข้ามาในเขตบ้าน ยามข้างหน้าเปิดให้เข้ามาโดยสะดวก แต่ประหลาดใจว่าทำไมวันนี้สาวสวยไม่ขับรถมาเอง หล่อนนั่งมาบนเบาะหลังกับบุรุษสูงวัยท่าทางภูมิฐานอีกคน มีคนขับแต่ไม่ทันคิดอะไร ยามที่เฝ้าข้างหน้าบ้านนี้มาจากการจ้างของศักดา เขาไม่ได้รายงานไปยังเจ้านายเพราะไม่ทันระแวง แต่ทั้งศักดาและลาวัลย์พากันผงะ ลาวัลย์เห็นนายกรก่อนศักดาจะเห็น เพราะมายืนอยู่ตรงเทเรส หน้าห้องโถงบ้านชั้นล่างด้วยกัน บุรุษร่างใหญ่ผมสีขาวแซมพอดูสง่าสมวัย และสมบุคลิกลงมาจากรถยนต์คันงาม และกนกทิพย์ก็ตามมาอีกคน มันมา เสียงลาวัลย์แตกตื่น หล่อนถอยหลบไม่ทัน นายกรมองมา ทำไงดีคะ คุณศักดา เฉยไว้ จะให้ดิฉันยอมรับว่าเคยเป็นใครหรือคะ ไม่จำเป็น ศักดาบอกเสียงหนักเล่นมาดนิ่งและนุ่ม เธอยืนยันว่าเธอคือลาวัลย์ไว้แล้วกัน ค่ะ คนเราหน้าตาเหมือนกันได้ไม่แปลก หล่อนระวังตัวเอง นายกรเป็นคนฉลาด เขาอาจจะไม่เชื่อแต่จะทำอะไรได้ดีไปกว่านี้ ตะวันลงมาจากข้างบนหิ้วกระเป๋าใบเล็กมาด้วย จะไปไหนหรือฮะ ไปเที่ยวกับหมูหวาน เพราะเขาเห็นกนกทิพย์แล้ว เที่ยวหรือฮะ คุณแม่ยังไม่ค่อยดี เขารู้ว่าเขาโดนตำหนิ ผมเครียดน่ะ พี่ศักดา ไม่เป็นไร ผมจะดูแลคุณแม่ให้ ศักดาพยายามจะข่มท่าทีตัวเอง ไม่ให้เกลี้ยกล่อมและรับคำอย่างสุภาพยิ่ง ตะวันยักไหล่เล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยเหมือนไม่ใส่ใจมากนัก ขอบคุณฮะ วันนี้คุณหมูหวานพาคุณพ่อมาด้วย เขาเคยเห็นนายกรแต่ไม่คุ้นเคย สงสัยจะมาเยี่ยมแม่ แต่ชายหนุ่มก็ประหลาดใจที่เห็นนายกรแวะมาด้วยตัวเอง เขาลงไปต้อนรับกนกทิพย์บอกกับเขาว่า พ่ออยากเจอผู้หญิงคนนั้นค่ะ ตะวัน ลาวัน ใช่ค่ะ แต่นายกรไม่ได้แสดงออกมากกว่าทักทายเมื่อเห็น อ้าว นี่เธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ลาวันก้าวออกมาเต็มๆตัวแม้ใจจะสั่น และสั่นไปทั้งตัวจนต้องควบคุมเอาไว้ คุณรู้จักดิฉันด้วยหรือคะ ทำไมจะไม่รู้จักมุกดา ดิฉันชื่อลาวันค่ะ คนเราเปลี่ยนชื่อได้แต่เปลี่ยนหน้าไม่ได้ คุณพูดอะไรคะ ฉันจำเธอได้ แจ้งจับ หมายจับเธอยังมี ลาวันทำท่าตระหนกเหมือนอยากจะร้องไห้ ศักดากระแอมเบาๆ มีอะไรเข้าใจผิดกันหรือเปล่าฮะ เขาออกรับหน้า นี่คือลาวัน พยาบาลที่ผมจ้างมาดูแลคุณเตือนใจ พยาบาล อืม ประหลาดล้ำ เธอมีวุฒิบัตรแสดงตัวเองไหม หรือว่าไง ตะวันกลับเข้ามาพอดี เขารีบพานายกรไปเยี่ยมมารดา เขาทำไปตามมารยาทเจ้าบ้าน นายกรยังรำพึงว่า คนเรากล้านัก นายกรมองหน้าลาวันอีกหน แน่จริงอยู่ตรงนี้นะ ฉันจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเชิญตัวเธอไปสอบสวน ลาวันผงะ ศักดาพยายามวางเฉยแล้วไกล่เกลี่ยว่า ผมว่าเข้าใจผิดเลยเถิดไปกันใหญ่แล้วมั้งฮะ ในรอยทราย โดย อาริตา บทที่สิบสอง นายกรพยายามจะเอาเรื่องแต่ศักดาใจเย็นพอจะสงบท่าทีตัวเองเอาไว้เขามาถึงวันนี้ได้เพราะอาศัยการอำพรางความโหดร้ายของตัวเองแต่ลาวัลหลบเร้นตัวเองหนีไปอย่างรวดเร็วนายกรไม่ได้ตามตำรวจมาตามที่พูดเอาไว้เพราะลาวัลไปแล้วและตะวันก็ทำเหมือนงงงันตรงนี้เขาไม่ได้แสดงว่าจะร่วมผสมโรงกับนายกรแม้แต่น้อยยังเสริมคำพูดของศักดาด้วยว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดมั้งฮะอย่างน้อยเขาจะแสดงท่าทีรู้เท่าทันใครไม่ได้แม่สั่งเขาเอาไว้เปิดหูเปิดตาแต่ปิดปากเขาเชื่อแม่เพราะแม่ดูแปลกออกไปมากทีเดียวแม่สั่งแบบคนที่มีสติแม่ทำดีกับเขาแต่ต่อหน้าคนอื่นแม่เป็นอีกคนที่ขาดสติโดยสิ้นเชิงทำอะไรแบบไร้เหตุผลและควบคุมไม่ได้เขาเข้าใจว่าแม่มีเหตุผลของการทำแบบนั้นตอนแรกเขาก็เชื่อใจศักดาแบบสนิททีเดียวแต่ตอนนี้บอกได้ว่าเขาหมดความเชื่อตรงนั้นไปมากโข มันเหมือนว่าศักดาเสแสร้งแกล้งทำให้เขาเชื่อเสียมากกว่ายิ่งมีเรื่องลาวัลโยงเข้ามาด้วยเขายิ่งต้องจำใจสงบเอาไว้ทั้งที่เร่าร้อนในใจเหลือจะประมาณได้ทีเดียวมันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่เหมือนว่าเขาไม่สามารถช่วยแม่ได้จำใจปล่อยแม่ไปก่อนแต่ที่แน่ๆเขาจะพยายามต่อสู้ไม่ให้แม่ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลประสาทหากทำแบบนั้นเหมือนเสือกใส่แม่ไปลงนรกโดยแท้เขาไม่อาจจะทำแบบนั้นได้ แต่นายกรทำท่าหงุดหงิดเมื่อศักดาพยายามเบรกเขาเอาไว้ฉันจำไม่เคยลืมเพราะมันทำให้ฉันเคยไว้ใจแล้วหลงเชื่อจากนายหน้าทำเรื่องค้าขายน้อยผันตัวเองมาเป็นพยาบาลมันน่ะพวกสิบแปดมงกุฎนะนายกรย้ำเสียงหนักศักดายืนยันแต่ว่า ลาวัลเป็นพยาบาลจริงๆนะฮะมีหลักฐานให้ฉันเชื่อไหมศักดามองนายกรเขาย้อนถามไปว่าเดี๋ยวฮะการที่คุณเข้ามาในบ้านผมแล้วซอกแซกเรื่องคนทำงานที่นี่ไม่คิดว่ามากไปหรือฮะนายกรผงะเพราะคาดไม่ถึงว่าจะได้ยินคำพูดเช่นนี้นี่เองคำว่าบ้านผมแน่นหนักชัดขึ้นบอกความเป็นเจ้าของและนายกรก็กำมือแน่นข้างตัวผู้ชายที่อ่อนวัยกว่าเขาหลายสิบปีกำลังตอกย้ำเหมือนจะบอกว่าเขาเข้ามาก้าวก่ายมากเกินไป และเขาก็พยายามจะระงับอารมณ์ยังยิ้มได้ถ้าฉันจะเข้าใจผิดไปจริงๆฉันก็เสียใจแต่ฉันคิดว่าตัวเองจะไม่ผิดคนเราเจอบทเรียนบางบทก็จำฝังใจและฉันก็ยังไม่ได้รับการชำระคืนคุณอาจจะเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นไม่มีอดีตผ่านมาแต่อยากให้ระวังอย่างน้อยคุณก็เอาภรรยาคุณมาเสี่ยงกับผู้หญิงที่ทำตัวปลิ้นปล้อนเป็นพวกสิบแปดมงกุฎอยู่นะเขาย้อนกลับให้บ้างวิสัยทัศน์และประสบการณ์ชีวิตผ่านมามากกว่าทำให้เขาสามารถยอกย้อนได้แบบนุ่มและเนียนคุณเตือนไม่สบายมากเธอควรได้รับการดูแลที่ดีจากพยาบาลตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอมคุณคงไม่อยากให้ตัวเองได้ชื่อว่าโดนย้อมแมวหรอกแม่คนนั้นเข้ามาเป็นพยาบาลที่นี่ฉันคิดว่าเขาคงไม่ปรารถนาดีแน่ๆแต่ว่าจะมาแบบไหนต้องการอะไรใครใช้ให้มาพูดแค่นั้นนายกรก็หันไปหาตะวันขอให้เขาพาไปเยี่ยมคุณเตือนใจให้สมกับที่ตั้งใจมาฉันมาวันนี้ก็อยากจะมาเยี่ยมได้ยินว่าเจ็บไข้มาหลายเดือนจะเป็นปีไม่ได้ไปรักษาตัวนอกบ้านที่ไหนหากจะมาเยี่ยมก็ต้องมาบ้านแล้วคงจะไม่สะดวกนักแต่ไม่เป็นไรวันนี้ตั้งใจมาจริงๆเออที่จริงคือว่าเธอไม่สะดวกจะพบใครจริงๆศักดารีบบอกเขามองหน้าตะวันคุณพร้อมจะให้คุณแม่รับการเยี่ยมเหมือนจะบอกตะวันว่าเขากำลังทำในสิ่งที่ไม่ควรแม้แต่น้อยภาพคุณแม่อาจจะดูไม่งามคุณกรณ์ไม่ใช่คนอื่นสำหรับผมตะวันย้ำเสียงหนักและคำตอบประโยคนี้ทำให้กนกทิพย์หน้าตาแช่มชื่นขึ้นมาเป็นอันมากหล่อนมีความรู้สึกเหมือนว่าเขายอมรับในความสัมพันธ์ที่มีเพราะหญิงสาวคิดเสมอว่าตะวันเป็นคนที่หล่อนรักและพึงใจหล่อนอาจจะเอาแต่ใจตัวเป็นสาวเปรี้ยวร้ายกาจในความสวยที่มีในสติปัญญาที่มีหล่อนพบว่าหล่อนไม่เคยลุ่มหลงหนุ่มคนไหนเท่ากับตะวันมาก่อนเลยเขาเป็นคนที่หล่อนอยากจะหยุดตัวเองเอาไว้เริ่มต้นชีวิตมีจุดหมายปลายทางที่แน่วแน่มั่นคงเริ่มต้นจากการคบกันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันแต่หล่อนผูกพันกับเขามากกว่าที่คาดหมายเอาไว้มันคือความรักโดยกนกทิพย์ไม่ทันคิดว่าเป็นความลุ่มหลงอยู่ด้วยตะวันตัดบทตรงนี้ด้วยการพาเอานายกรไปในห้องของมารดาศักดามองตามแล้วไม่ได้ตามเข้ามาด้วยเขาเห็นทั้งสามคนเข้าไปในห้องของคุณเตือนใจหมดแล้วก็เลี่ยงพาตัวเองไปอีกทางและลาวัลย์ก็โทรเข้ามาหาเขา เธออยู่ไหน กำลังไปบ้านคุณสุดาสมรค่ะ ดีแล้วอยู่นั่นก่อนนะ พวกมันสงสัยเราแล้วนะคะ ใจเย็นๆ ฉันกำลังจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย คนนอกจะเสือกเข้ามาได้ไง เขาปลอบใจเย็นนัก รับรองว่าไม่มีอะไร แล้วหากตะวันถาม คุณจะบอกมันว่าอย่างไรคะที่ฉันหายไป ก็จะบอกไปว่าเกิดอะไรกับเธอไม่รู้ เธอไปจากบ้านเสียแล้ว เอาแบบนั้นหรือคะ ฉันขอให้เธอใจเย็นเอาไว้ก่อน ทุกอย่างฉันจัดการได้ ตอนนี้พวกมันอยู่ไหนคะ เข้าไปดูนางแก่บ้าในห้อง เขาไม่ได้ตามเข้าไปเพราะไม่มีประโยชน์ และเขาไม่อยากรับรู้อะไร เขาเพียงแต่หาทางกำจัดนางแก่บ้านั่นให้ได้เท่านั้น เขาจะไม่ให้คุณเตือนใจอยู่ทิ่มตำความรู้สึกของเขาอีก ยังคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับสุดาสมร ว่าเขาจะทำให้ได้ เขาจะทำให้หล่อนสมปรารถนาในเรื่องที่เคยบอบช้ำมามากมาย ชีวิตพี่สาวเขาพลิกผันไปเพียงเพราะคุณเตือนใจ เขาจะเอาคืนมาให้โดยที่เธอไม่มีทางรู้เลยว่าเขาเป็นใคร แม้เธอจะตายจากไป เธอจะตายไปด้วยความไม่รู้ นั่นเพราะเธอเสียสติเสียก่อน เสียดาย เขาผิดหวังอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ให้เธอรู้ว่าความทรมานเป็นอย่างไร คุณเตือนใจที่ได้เห็นนั่นทำให้นายกรถอนใจ จากหญิงงามคนหนึ่ง หญิงงามมากเสียด้วย เธอเปลี่ยนไป นั่นใช่เธอแน่หรือ สภาพที่ซอมซ่อ มอมแมม ผมเผ้าเหมือนไม่ได้สระ ไม่ได้หวี กระเซาะกระเซิง ไม่เพียงเท่านั้น ดวงหน้าที่เคยงามดูสกปรก ยิ้มแสยะถมึงทึง ตาขุ่นขวาง เสื้อผ้าที่คงไม่ยอมถอดชุดเก่าออกเปลี่ยน มีกลิ่นสาบและเหม็นเปรี้ยวในห้อง ปนอยู่กับกลิ่นสเปรย์ปรับอากาศ เธออยู่บนเตียงในท่าที่เหมือนจะกระโจนใส่ได้ทุกเมื่อ เป็นท่าเตรียมพร้อมของสัตว์มากกว่าคน ดูเธอระแวดระวังตื่นกลัว จำใครไม่ได้แม้กระทั่งตะวัน ลูกสาวเขาแอบอยู่ข้างหลัง พ่อคะ แน่ใจนะคะว่าเราจะอยู่ในนี้ เขาพยักหน้ารับแทนคำตอบ ตะวันมองเห็นว่านายกรมีแววตาอันอ่อนโยน แม้จะมีความสมเพชแต่ก็บอกว่าสงสารคาดไม่ถึง แม่เธออยู่ในสภาพนี้มานานหรือยัง ตั้งแต่ผมยังไม่ได้กลับมา สักครึ่งปีได้ไหม กว่านั้นนิดหน่อยฮะ เธอทำดีที่สุดแล้วหรือนี่ เหมือนเขาโดนตำหนิ ชายหนุ่มนึกอาย แม่ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้มากนัก ทุกคนจะโดนแม่ทำร้าย เราแค่ดูแลเรื่องอาหารการกิน แล้วหมอ แม่แข็งแรงทางกายทุกอย่าง หมอเคยเข้ามาตรวจ มีใครแนะนำเรื่องส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไหม ผมคงไม่ยอมส่ง ทำไม เพราะมีแต่โรงพยาบาลประสาทจะรับแม่เอาไว้ โรงพยาบาลเอกชนที่มีแผนกจิตเวชเล่า ผมถามแล้ว เขาไม่รับคนไข้ในที่มีอาการหนัก และมีอาการอาละวาด คุณพ่อคงจะเข้าใจว่าทำไม ผมไม่ส่งแม่ไปโรงพยาบาลทางประสาทโดยตรง เขาหยุดไป กนกทิพย์มองเขางงๆ ทำไมคะตะวัน เท่ากับหล่อนถามแทนคนเป็นพ่อ เพราะผมกลัวว่าแม่จะไม่ได้กลับมาบ้านอีก ตะวันเธอเป็นลูกคุณเตือนนะ แล้วไงฮะ หากเธอส่งแม่ไปรักษาตัว และไม่ได้ทำเรื่องให้แม่เธอไร้ความสามารถ หรือวิกลจริต แม่เธอจะได้กลับบ้านเมื่อขั้นตอนการรักษาดีขึ้น ผมไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นอยู่แล้ว ผมเป็นลูกนะฮะ ผมไม่มีความจำเป็นจะต้องทำแบบนั้น แล้วใครดูแลบริหารงานแทนแม่เธอ มีทนายดูแล ทุกอย่างหรือเปล่า แน่ใจนะว่าจัดการตามกฎหมายได้ เท่าที่ผมฟังทนายคุยมา เรื่องการตัดสินใจหลายอย่าง แม่ทำไว้ในชื่อผม ผมเข้าไปจัดการดูแลบ้างแล้ว บางอย่างก็มอบหมายให้ผู้จัดการและผู้ดูแล มีศักดาไหม นายกรถามลอยๆ มีอะไรฮะ ตะวันพลันถามอย่างแคลงใจ ฉันเพียงแต่อยากบอกว่าเขาไม่น่าไว้ใจ พ่อคะ กนกทิพย์ติงบิดา พ่อมั่นใจถึงกล้าพูด ระวังไว้ เธออาจจะไม่ปลอดภัย เราจะไปรู้หรือว่าเขาเป็นแบบไหน ในเมื่อลาวัลย์ตัวแสบก็ยังเป็นพยาบาลได้ เขาเอาเข้ามาดูแลเธอได้ เขาต้องการอะไรกันแน่ และอาการก่อนหน้านี้มันเริ่มต้นอย่างไร ผมไม่ทราบมากนักนอกจากว่าแม่ป่วย ตอนที่ผมยังไม่ได้กลับมา แม่ก็ยังให้ต่อสายหาผม เรียกชื่อผม แล้วไม่ได้พูดอะไร พี่ศักดาบอกว่าแม่อ่อนเพลียรักษาตัวอยู่ พอผมกลับมาแม่ก็ไม่ยอมพบใครแล้ว แม่เริ่มอาการเก็บตัว ไม่พูด ไม่ยอมคุยกับใครในบ้านสักคน แม้แต่ผม หลังจากนั้นล่ะ เธอไม่คิดจะพาไปพบหมอหรือ เขามีท่าทีละอายใจ แม่ป่วยมากกว่าที่เขาคิดเมื่อวันที่เขากลับ เคยพาไปแต่ยากมาก เพราะแม่ไม่ยอมไป ผมเลยเชิญหมอมา แต่ฉันก็ได้ยินว่าเธอเองก็ไปเที่ยวทั่วไทย เขาโดนอีกหน ตะวันยิ้มเจือน พ่อคะ อย่าโทษเขาเลยค่ะ ตะวันทำดีที่สุดแล้ว คุณแม่เขา เออ หล่อนไม่กล้าโพล่งออกมาตามใจคิด ทั้งที่เคยปากไวนักหนา มันไม่ใช่ความผิดของใครนะคะพ่อ โดยเฉพาะเขา พ่อรู้พ่อไม่ได้โทษเขา แต่เรื่องนี้น่าจะมีทางออก แบบไหนคะ พ่อยังคิดไม่ออกตอนนี้ แค่เขาขยับเข้าไปใกล้ คุณเตือนใจก็ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน เหมือนสัตว์ที่กำลังโกรธ เขาผงะคาดไม่ถึง เขาเคยรู้จักเธอที่เป็นคนสวย เข้มแข็งแต่ไม่ก้าวร้าวดุร้ายแบบนี้ เธอยังหาของมาทุ่มใส่เขาด้วย กนกทิพย์ยืนหน้าซีดตะลึงงันบอกกับบิดาว่า เราไปจากที่นี่กันดีกว่าไหมคะ หล่อนกลัวนายกรมองหน้าเธอ ผมมาเยี่ยม คุณเตือนจำผมได้หรือเปล่า เขาพยายามมองหน้าเธอ และเธอก็หลบตาเขา เป็นดวงตาที่ไม่สู้ตาคนด้วยกัน เขาถอนใจเบาๆ เสียใจนักที่เจอกันแล้วเป็นแบบนี้ ตะวันก้าวเข้าไปหามารดา แต่เข้าใกล้เธอไม่ได้เช่นกัน เพราะเธอเอามือยันกันเอาไว้ และเท้ายังยกตะกุยตะกายถีบใส่ กนกทิพย์กลืนน้ำลายลงคอ หล่อนพาบิดาออกไปก่อน ทิ้งตะวันเอาไว้ เขากอดมารดาแน่นเมื่อทุกคนออกไป พาเขามาทำไม เสียงกระซิบเบาๆ แม่เขาพูดจาเข้าใจ เขาอยากบอกทุกคนเช่นนี้ เขาแค่อยากมาเยี่ยม ยังให้ใครรู้ไม่ได้ ผมกำลังจะไปพบหลวงตา ดี รีบไป รีบมา แล้วอย่าลืมตามหาเขา นายมนหรือฮะ ใช่ ผมจะพยายาม ผมห่วงแม่นะฮะ ไม่ต้องห่วง พวกมันจะทำร้ายแม่ไหม มันไม่กล้า แม่ฮะ ใช่พี่ศักดาไหม แม่เขากำลังจะตอบอยู่แล้ว แค่เสียงประตูดังนิดเดียว แม่ก็ยันเขาที่ไม่ทันระวังตัวหงายหลังลงมา ศักดาก้าวเข้ามา ผมบอกแล้วว่าอันตราย ทำไมไม่เชื่อกันบ้าง